กินเก่งมากค่ะ เสื้อผ้ารองเท้า รองเท้านี่คือเปลี่ยนไซส์แบบ ใครทำ ใครทำอ่ะ แม่ไม่ได้ทำนะ ใครทำ
ใครทำอ่ะ
ใครทำอ่ะ
เขาติดจุดเมื่อกี้อ่ะ
ใครตีตูดเมื่อกี้อ่ะ ใครอ่ะ
อยากได้แมวเหรออยากลูกค้ามาส่งให้ค่ะ
ไปเอาแมวกับลุงตุ๊กเลย ป้าใหม่อะป้าใหม่มีแมว เอาไหม
เอา
หรอหนูอยากได้แมวเหรอ หนูเลี้ยงได้เหรอ เออแมวมันกินอะไรอ่ะ
มากิน ขนม
แมวกินขนม
ไม่เคย
เอาแล้วเวลามัน นอนหนูจะให้มันนอนกับใครอ่ะ
นอนกับพลอย
หรอ
มัน
แต่แม่กลัวทำไงอ่ะ กัดไหม
ไม่กัด
หรอ แล้วใครจะอาบน้ำให้มันอ่ะ
พลอย
พลอยอาบน้ำให้แมวได้เหรอ
ใช
โอ้โห
่
อะไรจะขนาดนั้น แล้วเพชรเลี้ยงไหม
เดี๋ยว
เลี้ยงแมวเหรอ ให้ชื่อว่าอะไรดี แมวสีอะไร เอาแมวสีอะไร เอาแมวสีอะไร
อะไรกับภู
สีชมพู
พ่อไปซื้อน้ำกินกันเด้อ
ค่ะ เคยพูดว่าแม่หนูอยากได้แมว เคยพูดอยู่ โอ้ยก็สิสำบายพูด แม่ เดี๋ยวอ่ะ เพชรอย่าไปทำพี่สิ เพชร อย่าไปตีพี่สิ แต่เรียกตัวน้องมีคนบอกน้อง
มัน
แข้งแถว
บ๊ายบายเจอกันนะอย่าพอรีบกลับมานะ
เอ้าพลอยจะไปไหนนะ พลอยจะไปไหน ฮะ ให้แตนไปแล้ว